สวัสด
สวัสดีคีร
ครั
บมาพบกันอีกแล้วกับ
ับ ใน
ก้อนเมฆ
ทีวี
วันนี้นะเราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยเนาะเราจะมารีวิวของขวัญของก้อนเมฆชิ้นใหญ่เลย ที่เราแอบกันซื้อให้มาเซอร์ไพรส์ก้อนเมฆเนาะ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็อย่าลืมตามไปดูด้วยนะครับ มาเรามาเปิดกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นรถ Hot Wheels เนาะ
นี่เขาเนี่ยเขา
นี่เลยตามนี้เลย มันจะดีดปู้ขึ้นไปไหนลูกขึ้นไปตู้มบนเพดานเลยไหม
วิว
เล็ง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 มาแม่มาใกล้ๆนี่ป้าดูแล้วนี่
นะ มากันใจเลย
เอาตั้งพื้นดีกว่าเราโชว์เสร็จแล้วเราตั้งพื้น นี่เลยนะเขาบอกว่าเอานิ้วเนี่ยนิ้วชี้จิ้มลงตรงนี้ใช่ไหม ลองจิ้มดูลูก เห็นไหม จิ้ม กดเลยนี่กด <laughs> กดให้เป็นทะลุไปเลยลูกได้ไหม อ่ะป้ากดให้ ใช่ไหมเนี่ย อ๋อแล้วก็ดึงขึ้นป่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง ใช่ไหมนี่ไงมันเป็นรอยปะอ่ะช่วยกันช่วยกัน อ่ะเนี่ย
ต้มเด็กบ้านเราเคยได้ในเดียวคนเดียว
โห โห
ว้าว มีแขนด้วย
ในนี้เขาก็จะมีรางเนาะนี่นี่นี่มีแบบ นี่ ให้ดูว่าวิธีการต่อยังไงใช่ไหมก้อนเมฆ แล้วก็มีราง ลูกสนใจรถใช่ไหมป้ารู้ ใช่ไหมครับ มันไม่สนใจตรงนี้ป้ารู้ แล้วก็ก้อนเมฆเขาก็จะเล่นรถส่วนป้าจะเล่นราง
<laughs> ป๋าต้องเป็นคนต่อ
เพราะป้าต้องเป็นคนต่อแน่นอน โอเคในที่สุดแล้วก็ได้เจ้าสิ่งนี้เอาไปเลยครับ
ว้าวไหนขอดูหน่อยครับ
ว้าว It's back.
โอ้โห ไหนแม่โชว์ให้แม่ดูหน่อยโชว์ให้แม่ดูหน่อย
Hot Wheels.
นี่ครับ ดูหน่อยครับดูหน่อยครับโอ้โห สวยมาก
โอเคก็ทั้งหมดในกล่องนี้ก็มีรางเนาะ กับ
แล้วรู้เวชั่นนะ
เป็นใบไอเนี้ยวิธีการประกอบแล้วก็วิธีการเล่นแล้วก็มีสติกเกอร์นะเดี๋ยวเราจะมาต่อรางนี้ ให้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วก็เรามาเล่นกัน ว่ามันจะเป็นแบบในกล่องแบบว่ามันขึ้นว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 นอย่างนี้ โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวตามดูกันเลยนะว่าประกอบกันยังไงไปไหมลูก
ไป
ไป
นี่
โอ้ยและนี้มันก็แบบ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับกับชุด Hot Wheels อ่ะก็ไม่ยืนครับไปดูนี่เราประกอบเสร็จจริงๆแล้วตอนประกอบเสร็จนี้
ว้าว
ไม่มั่นใจเลยนะว่ามันจะเป็นไปตามแผนหรือเปล่าว่ามันวนได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดก่อนแม่มาดูทางนี้ นี่ตรงนี้เนี่ยก้อนเมฆชอบมากเนี่ย ตรงเนี้ยคือเอาไว้ที่เก็บรถได้นะนี่เห็นไหมที่เก็บรถมันจะเป็นสองฝั่งเลยอ่ะ นี่นะ นี่มันจะใส่ได้กี่คัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คันสองฝั่งก็รวมกันเป็น20 คันโอ้โหเพราะฉะนั้นแบบเราจะเล่นกันกี่คันก็ได้นะเขาบอกว่าให้เล่นประมาณสัก 2-3 คันอ่ะมันชนกันปุ้งปังปุ้งปังอ่ะโคตรเจ๋งเลย พร้อมเล่นหรือยังลูก
เขาเล่นแล้วครับ
โอเค
มา
เดี๋ยวเราให้ก้อนเมฆเล่นให้ดูนะว่าเล่นกันยังไงเอาไปครับ อันดับแรกเปิดก่อนนะครับแล้วก็ตั้งไหนลูกไป
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อไม่ทันน่ะ
เห็นไหม โอ้โห ดูหน้าเขาดูหน้าเขาดูหน้าเขา โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองเอาอีกคันหนึ่งไหม
ทำยังไง
เราลองเอาอีกคันหนึ่ง เอาคันนี้เอาคันนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เร็วมากเลยนะเนี่ย
โอ้โหสู้กัน โอ้โหยิงกันไม่ลง เฮ้ยตามมาแล้ว เฮ้ย มันตามมาแล้ว
โอ้
โอ้โห
นี่ก็ปิ้งเลย
ของใครแพ้
ของก้อนเมฆตก ของก้อนเมฆตกเพราะว่าอะไรไหมแม่ เพราะว่าคันของฟ้ามันช้ากว่ามันเลยชนแล้วมันตกกลางอากาศ โอ้ยนี่ถ้าเรามีหลายคันแล้วเราสามารถเล่นด้วยกันได้หมดเลยนะเนี่ย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมันยังไม่สะใจเดี๋ยว ป้าถ่ายแบบ slow motion นี่ดีกว่าว่ามันขึ้นยังไงดีไหม
ดีค่ะ
มา โอเค อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ Hot Wheels ที่เราเพิ่งซื้อมาเนาะที่เราเซอร์ไพรส์ก้อนเมฆไป สนุกไหมครับก้อนเมฆเล่นวันนี้
สนุกครับมันมาก
โอเค เนี่ย แม่มาดูเนี่ย มันยังมีต่ออีกนะ แสดงว่าเราสามารถซื้อรางมาต่อกันได้ แล้วก็เราสามารถเล่นกันหลายคัน แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมแม่
ครับ
ไอของพวกเนี้ยมันต้องเล่นด้วยกันนะแสดงว่าเราสามารถมีเวลาในครอบครัวได้นะกับของเล่นชุดพวกนี้เนาะแม่ว่าดีไหม
ดีมากเลยครับ
ก้อนเมฆว่าดีไหมลูก
ดีครับ
โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องก้อนเมฆเขาเล่นอะไรของเขาแล้วเขามีรถหลายคันช่วงเนี้ย โอเคงั้นเราก็ขอตัวลากันไปก่อนดีกว่าเนาะกับ
ใช่
ชุดเซ็ต Hot Wheels เนาะยังไงก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากับแม่ทีวีด้วยนะครับไปเรียกต่อ
บ๊ายบา
บาย
ย โป๊ะเลยลูกโป๊ะเลยลูกโป๊ะ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เอาลูกโป๊ะเลย